GoPro 10 มาแล้ว น่าซื้อไหม เดี๋ยวมาคุยกัน อ่ะก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Izeo Reonado เหมือนเดิมนะครับผมพวกผมไอเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง GoPro ที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วเนาะที่ผมเคยวิเคราะห์ไปว่า GoPro 10 มันควรจะเปลี่ยนอะไรบ้าง ซึ่งมันก็มาตรงประมาณเรื่องของเรื่อง <laughs> ที่มันทำมาแล้ว ก็อันดับแรกเลยนะครับที่ GoPro 10 เปิดตัวมาแล้วผมรู้สึกว่า ดีที่สุดเลยคือการเปลี่ยนชิปภายในให้ที ตอนนี้ชิป GoPro 9 มันคือชิป GP1 ถูกไหมชิป GP1 เนี่ยมันใช้มาตั้งแต่ GoPro ไม่แน่ใจว่า 6 7 8 9 คือมันลากมา 4 gen 5 gen แล้ว ซึ่ง การที่เขาเพิ่ม performance ให้ตัวกล้องด้วยการเพิ่ม frame rate เพิ่มฟังก์ชันอะไรเข้าไปแต่ว่าใช้ชิปประมวลผลตัวเดิมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการ slow หรือว่า lag เนาะอย่างถ้า GoPro 9 แล้วคุณสังเกตนะ เวลาผมถ่ายถ้าเกิดว่าคุณสังเกตตรงจอหน้ามันดีๆเวลาเราถ่ายแบบ 4K อะไรเงี้ยจอหน้ามันจะไม่ smooth ตาม คือเหมือนว่า มันต้องให้ข้างหลัง smooth ด้วย แล้วก็จอหน้าทำงานด้วย ซึ่ง frame rate จอหน้าก็จะง่อยๆหน่อยเพราะว่า CPU มันไม่ได้แรงอะไรเนาะ เรื่อง touch screen ก็เหมือนกัน ที่เขาแก้เลยอันดับแรกคือ touch screen ของ GoPro 10 ตอนนี้เนี่ย GoPro 10 นะ เดี๋ยวผมให้ดูภาพไปคู่กันนะ เนี่ยถ้าคุณเห็น GoPro 10 ตอนนี้ในจอนี่สิ่งที่แตกต่างเลยอันดับแรกคือมันมีโลโก้สีฟ้า <laughs> ใช้แบตเหมือนเดิมนะ มีโลโก้สีฟ้า แล้วก็ หน้าตาภายนอกรู้สึกว่าเหมือนกันเลย เหมือนกันแบบเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมขอปิดแท็บอื่นก่อนเนาะ มันจะเหมือนกันเลย ค่อนข้างเหมือนเลย เป็นแบบ มันคือ GoPro 9 ที่อัปเดตภายในดีกว่า มันไม่ให้ GoPro มันไม่ให้เป็น GoPro แบบไม่แบบเขาเรียกว่า all new มันเป็นการเหมือน minor change อารมณ์เหมือนตอนที่เปลี่ยนจาก GoPro 6 7 เป็น 8 ไอ้6เป็น 7 5 6 7 ที่มันใช้โมเดลเดียวกัน มีแค่8อะผ่าเรามาแค่เจ้าเดียว แล้วก็หายไปแล้วนะ คือเหมือน8อะมันเป็นการก้าวพลาดของเขาครั้งหนึ่ง แล้วก็เขาก็เลิกทำแบบนั้นแล้ว คือไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้ว ซึ่งเหมือนกันขนาดไหน เหมือนกันขนาดที่ว่าเห็นฝาหน้าของ GoPro 10 ไหม นี่ GoPro 9 ใช่ไหมไอ้เลนส์ตรงเนี้ยมันสามารถใช้ด้วยกันได้ ซึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะที่เพิ่มเข้ามาใน GoPro 10 คือฝาเลนส์หน้าตรงนี้เขาได้ทำการเคลือบสารกันน้ำ กันน้ำหยดใส่ก็คือไอ้ฝาตัวนี้ของ GoPro 10 อ่ะจะเป็นแบบเคลือบสารกันน้ำเกาะก็คือเวลาเราลงน้ำอะไรพวกนี้มันจะไหลผ่านมันจะไม่เกาะติดหน้าเลนส์เหมือนตัว GoPro 9 ซึ่งก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่า GoPro 9 สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดคุณไม่อยากอัปเกรดเป็น GoPro 10 คุณก็แค่ซื้อฝาตัวนี้มาเปลี่ยนที่ GoPro 9 ได้เพราะมันคือฝาไซส์เดียวกันเลยนั่นเอง แบตเตอรี่เหมือนเดิมแบตเตอรี่ไซส์เดิมแบตเตอรี่ไซส์เดิม SD micro SD card เหมือนเดิมแบตเตอรี่ไซส์เดิมเนาะซึ่งคนใช้ GoPro 9 ข้ามไป 10 หรือว่าซื้อ 10 เพิ่มอีกตัวก็ไม่ต้องซื้อแบตใหม่ใช้แบตด้วยกันได้ ต่อมาเลยที่เป็นไฮไลท์นะครับ GP2 เห็นแล้วเนาะผมพูดไปแล้วเนาะ New Engine twice the performance the all new GP2 processor ก็คือมันเร็วขึ้น 2 เท่าซึ่งสมควรแล้วที่มันจะทำให้เร็วขึ้น เพราะว่ามันเอาจริงอ่ะถ้าคุณสังเกตอารมณ์ให้ดูจอนี่ก็ได้ เวลาเลื่อนอ่ะ มันไม่ค่อย smooth นะ มันจะมีแบบ slow slow แล้วเวลาจิ้มเวลาเนี้ยมันจะมีแบบมันจะเหมือนมันคิดนานไปหน่อยผมว่ามันคิดนานไปนิดนึงคือ คำเป็นว่า action camera มันต้องตอบสนองให้รวดเร็ว คือการที่กล้องเปิดช้าหรือว่า กด record ช้าหรือการ setting อะไรช้าเนี่ยทำให้เรา miss moment นั้นไป คือเขาหนึ่งเรียกว่ากล้อง action cam หรือว่ากล้อง activity cam มันจะต่างกับกล้องพวก DSLR ที่ว่าพวก DSLR เนี่ยมีการตั้งค่านั่นนู่นนี่ GoPro คือ point and shoot ก็คือกดหยิบปุ๊บกดยิงมันต้องถ่ายได้แบบทันใจ มันไม่ใช่แบบ กดปุ๊บ อ้าวลูก <laughs> อะไรเงี้ย คือจะได้ไม่ miss moment นั่นเองนะครับ ต่อมาที่เพิ่มเข้ามาคือทุกอย่างทุก frame rate ที่ถ่ายได้จะ twice ก็คือเพิ่มไป 2 เท่าทั้งหมด 5.3K GoPro 9 ถ่ายได้แต่ได้ 30 เฟรม ซึ่งตัวใหม่ถ่ายได้ 60 เฟรม 4K จาก 60 เฟรมเป็น 120 เฟรม 2.7K จาก 120 เฟรมเป็น 240 เฟรม คือทุกอย่างจะ double performance ขึ้นไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า GPU ใหม่นั่นเอง GPU ที่เป็น GP2 มันทำให้สามารถ ถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงๆ ที่ frame rate สูงๆ ได้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะ การถ่ายที่ frame rate สูงและความละเอียดสูงๆ พวกนี้ไม่ได้ว่าทุก device จะดูได้ มันดูได้ต่อเมื่อเป็นการ ดูผ่านระบบ compatibility คือการ เขาเรียกว่าทำให้มันสามารถดูได้ทุก device มันต้องเอาไปแปลง codec มันต้องไปแปลงอ่ะ การจะใช้ไฟล์พวกนี้ไม่ใช่ว่าบางทีผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นเรือธงทุกรุ่นอ่ะดาวน์โหลดลง โทรศัพท์มันสามารถดูได้ แต่ว่าถ้าเป็นต่ำกว่านั้นลงมาเนี่ยบางทีมันอาจจะดูไม่ได้หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ไม่แรงพออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นคอม gen ใหม่ๆที่เป็น CPU ใหม่ๆนะเขาจะมี codec พวกนี้มาแล้วยังไงก็ดูได้ Windows 10 เองถ้าเป็น Windows 10 แท้แล้วก็อัปเดต codec ของตัวเครื่องเอง ยังไงก็ดูได้ ส่วนเครื่อง Mac ไม่ต้องห่วงครับ codec เขาเยอะ ลง ของเครื่อง Mac เองเนี่ยพวกถ้าเพื่อนที่เป็นพวก OS Mac อ่ะส่วนใหญ่เวลาเราเอาไฟล์วิดีโอจาก iPhone อะไรลงไปเงี้ยมันก็เป็น High Efficiency ก็คือเป็นไฟล์ความละเอียดสูงอยู่แล้ว มันก็จะค่อนข้างดูได้โดยที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ส่วน PC แนะนำให้ดูถ้า CPU รุ่นใหม่ๆหรือว่าบอร์ดใหม่ๆพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่เครื่องเก่าๆจะมีปัญหานิดนึงนะลองเช็คดูอีกที ยังไงส่วนใหญ่ก็เราเองทุกวันนี้ก็อาจจะใช้ที่ Full HD กันอยู่ หรือว่า 4K แค่นั้นเอง ส่วนมากก็ยังไม่เกิน 4K 5K ข้อดีคืออะไร 5K 60 เฟรม ข้อดีมันอยู่ที่ว่าเวลาถ่ายที่ 5K หรือ 5K เนี่ยมันสามารถ crop ภาพนิ่งออกมาได้ชัดกว่า 4K นั่นเอง ซึ่งใน GoPro 9 ทำได้ที่ 30 เฟรมถูกไหม บางครั้งบาง moment ที่มันเร็วมาก GoPro 9 อาจจะจับไม่ได้ แต่ว่าถามว่ามันโอเคไหมก็คือสมมติว่าถ้าคุณไม่อยาก มานั่งถ่ายรูปทีละรูปใช่ไหมคุณใช้เป็น 5K ไปเลยแล้วก็ ถ่ายไปทั่วๆชอบอันไหนค่อยมา crop ออก ซึ่งมันก็ ใช้ได้นะ 30 เฟรมก็ถือว่าเอามา cap ออกได้พอสมควร ฉะนั้น มันก็ยังไม่ห่างกันมาก ถ้าถามว่า frame rate ที่ต้องการใช้ มันอยู่ที่การใช้งานครับ ถ้าคุณต้องการ High Performance จริงๆ ก็ ถ้าคนซื้อใหม่ผมว่าไป GoPro 10 เลย หรือว่าคนที่ใช้ GoPro 9 แล้วต้องการ performance ที่สูงขึ้นก็ย้ายไป GoPro 10 ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหานะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นภาพที่เพิ่มขึ้นจาก 20 ล้านเป็น 23 ล้านเมกะพิกเซลจากGoPro 7 8เนี่ยจะได้ 12 ล้านถูกไหมแล้วพอเป็น GoPro 9 มันกระโดดมาที่ 20 ล้าน แล้วตอนนี้มันขึ้นไปที่ 23 ล้าน ก็คือทำให้ ภาพมัน เมกะพิกเซลมันเยอะขึ้นอ่ะมันก็จะทำให้ภาพ คมขึ้น เอาไปซูม เอาไป crop อะไรได้ง่ายขึ้น หลังเราถ่ายรูปใหญ่ๆมาเราไป crop มุมเดียวอย่างเงี้ยถ้า 20 ล้านมันก็ crop แล้วมันก็ชัดเนาะถ้าเป็น 12 ล้าน crop มาบางทีมันก็เบลออะไรเงี้ยถึงที่บอกไปเหมือนที่ผมบอกว่าถ่าย 5K แล้วไป crop อ่ะมันชัดปุ๊บแล้วแถมซูมเข้าไปได้อีกเราถ่ายที่ 4K บางที crop ปุ๊บซูมเข้าไปมันอาจจะมีเบลอบ้างอย่าง Full HD ไม่ต้องพูดถึงนะ Full HD ถ่ายอย่างเดียวไม่ต้องไป crop เลย crop นี่แตกกระจาย <laughs> เละเทะเพราะทุกวันนี้ device เราส่วนใหญ่เนี่ย iPhone iPad อะไรพวกนี้มันก็ ความละเอียดมันก็เกิน Full HD ไปหมดแล้วอะยังไงก็ การมีเมกะพิกเซลเยอะมันก็เป็นข้อดีเหมือนกัน แต่มันก็มีข้อเสียในตัวเองเนาะยังไงก็ต้องลองชั่งใจอยู่สำหรับคนที่ชอบ เล่นเรื่องกล้องอยู่แล้วคุณจะรู้ว่าเมกะพิกเซลไม่ได้หมายถึงความว่ามันทำให้กล้องนั้นชัดเสมอไปบางที ผมไม่ได้เทียบอะไรกับนี่นะผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันอย่าง iPhone กล้อง 12 ล้าน แบรนด์อื่นที่เป็น Android กล้อง 108 ล้านถ้าพอถ่ายปุ๊บมาดูคู่กัน คุณว่ารูปไหนสวยกว่า ให้คนตัดสินใจเองแล้วกัน ยังไงมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลด้วยยังไงลองดูว่าเมกะพิกเซล มันเป็นอะไรที่คุณต้องการหรือเปล่า แต่ถามว่า GoPro 10 มีมาให้ก็ดี ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ยิ่งตอนนี้ถ้าคนที่ยังใช้ GoPro 7 อยู่น่าข้ามไป 10 เลย ไม่ควรมาแวะ 9 แล้วเพราะว่า ถึงมันจะ เดี๋ยวพูดถึงราคาอีกทีแล้วกันนะ <laughs> ส่วน Hyper Smooth 4.0 ก็เป็น Hyper เป็นไฟ feature ใหม่ที่เพิ่มมาใน GoPro 10 นะ ตัว GoPro จะเป็น 3.0 4.0 มีอะไรดีขึ้นก็จะมีเรื่องของ Horizon Leveling Horizon Leveling คืออะไรก็คือการถ่ายวิดีโอปุ๊บเราหมุนกล้อง ยังไงภาพมันจะตรง ภาพมันจะเสมอกับเส้นขอบฟ้าคือ Horizon Leveling คือเส้นขอบฟ้า แล้วก็เวลาเราหมุนกล้องกล้องหมุนอะไรไปก็หัวเราหมุนอะไรภาพมันก็จะอยู่ตรงกลาง ภาพจะไม่หมุนตามตัวเรา auto off <laughs> ไม่ต้องตกใจ มันเพิ่มสเกลมันเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม angle ในการเห็นขึ้น ไอ้พวกนี้มันทำโดยซอฟต์แวร์ ทีนี้พอ GPU มันประมวลผลเร็วขึ้น มันก็ทำให้เราได้องศาที่มากขึ้นคำนวณง่ายขึ้น แล้วก็ เหมือนว่าได้ภาพที่กว้างขึ้น เพราะถ้าเกิดเป็น GoPro 9 ใช้โหมด Horizon Leveling เนี่ย มันต้องใส่ 1 มีใส่เลนส์ mod ใส่เลนส์ max ใส่ mod เลนส์ max 2ถ่ายแบบ linear linear ก็คือไม่ wide ไม่กว้างเหลือแคบๆแค่นี้เหลือแบบทางข้างๆทางข้างหน้า แต่ไม่ถึงขั้น narrow นะ linear ก็จะประมาณแบบ คิดซะว่าประมาณกล้อง DSLR ทั่วไปประมาณ 16มิลลิเมตรประมาณนี้ มันจะเป็นภาพที่ไม่ได้เป็น ultra wide คือมันจะไม่มีเขาเรียกว่า ไม่ว้าวอ่ะ บางคนก็ชอบนะ แล้วก็พอมันเป็น horizon leveling ก็คือไม่มีความว่าปวดหัวแน่นอน จะวิ่งกระโดดทุ่งยังไงมันก็ตรงของมันไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยก็บางคนก็ชอบใช้อย่างเนี้ยในตัวอย่างที่คุณเห็นอยู่ในจอตอนนี้ก็คือ เห็นไหมทางซ้ายทางขวานี่คือต่างทางซ้ายนี่คือเขาปิดกันสั่นไปเลยนะถ้าทางขวานี่คือเขาเปิดตัว Hyper Smooth 4.0 เนาะแต่ไม่ถึงขั้น Horizon Leveling นะ ถ้า Horizon มันจะภาพมันจะไม่เอียงเลย ต่อมา เพิ่มความเร็วในการส่งผ่านไฟล์ไปที่โทรศัพท์ Wi-Fi เร็วขึ้น 30%ส่วน พอร์ต Lightning ที่ต่อเข้าไปที่โทรศัพท์พอร์ต USB ที่ต่อเข้าไปที่โทรศัพท์ง่ายแล้วตอนนี้มันไม่ได้แค่ GoPro 10 ที่ทำได้ ตอนนี้ GoPro 9 ก็ทำได้ GoPro 9 ถ้าใครใช้ Android อยู่หรือว่าใช้ iPad Pro iPad Air ที่เป็นพอร์ต Type C เนาะคุณแค่เปิดกล้องปึ๊บสายหนึ่งเส้น สาย Type C อยู่ Type C เลยนี่ผมต่อให้เดี๋ยวผมต่อให้ดูเลยสาย Type C Type C เลยก็เสียบเข้ากับตัว GoPro 9 เนาะ10 ก็ได้ 9 หรือ 10 เพราะตัว GoPro 9 GoPro 9 อัปเดตก่อนนะเฟิร์มแวร์ใหม่มาแล้วเดือนนี้เดือนกันยาอัปเดตเลยข้อดีเยอะข้อดีเพิ่มขึ้นเยอะอัปเดตเลยครับแก้บั๊กแก้อะไรด้วยใส่ Type C มาปุ๊บเสียบเข้ากับ iPad เลยปึ้มนี่ผม iPad Air นะแล้วก็เปิดแอป GoPro Quad ขึ้นมาเห็นไหมมันจะเป็นแนวนอนเนาะมันเป็นแอปมันเป็นแนวตั้งเนาะโทษทีนะผมอาจจะกลับหัวให้คนดูได้แบบภาพมันจะแคบๆหน่อยเนาะนี่ขออภัยด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราสามารถ view media ได้โดยที่ไม่ต้องต่อ Wi-Fi เลย คือเป็นการเชื่อมต่อผ่านกล้องนี่ที่กล้องมันจะขึ้นอย่างนี้นะที่กล้องนี้ขึ้นอย่างนี้ขึ้น USB connection ก็คือเป็นการต่อผ่านสายโดยตรง ซึ่งดียังไง ไฟล์ใหญ่ๆพวก 4K พวกอะไรเงี้ย เวลา Wi-Fi เนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยนั่งรอกันจะแบบเมื่อไหร่ ถ้าพอเป็นสายปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันจะโหลดเร็วกว่ากันเยอะพอสมควรเลยทีนี้มีคนสงสัยแล้วว่าอ้าวเฮ้ยมันเป็นพอร์ต Type C ใช่ไหมงั้น iPhone ฉันน่ะมีสายนี้แถมมาให้ในกล่องไม่ใช่เหรอสาย Type C to Lightning ใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองให้ดูเลยนี่นะอันนี้คือออกแล้วนะครับใน iPad ผมคือหลุดไปแล้วเดี๋ยวผมต่อเข้าตัว iPhone เนาะจึ้มตัว iPhone ก็เปิดแอป GoPro Quad ขึ้นมาก่อนที่ iPhone ผมเคยต่อ Wi-Fi ไปเนาะมันก็จะขึ้นเป็นชื่อ มันจะรู้จักตัว GoPro อยู่แล้วทีนี้มันจะรู้จักผ่าน Wi-Fi จะไม่รู้จักผ่านสาย จะรู้ว่าต่อสายแล้วมันใช้ได้ไหมแห้งบอกเลยแห้งนี่ ที่ตัวกล้องเองก็ไม่ขึ้นอะไรด้วย ไม่ขึ้นว่าแบบมี USB connection ไม่ขึ้นเลยเห็นไหมที่ตัวกล้องก็ไม่ขึ้นอ้าวใช้ไม่ได้เหรอ ไม่ครับ iPhone จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันต้องการ USB on the go ก็คือต้องการตัวที่เป็นแปลงจากตัว Lightning ไปเป็น USB A ก่อน แล้วคุณค่อยเอา USB A ต่อเข้า USB Type C อีกทีหนึ่งยุ่ง <laughs> บอกเลยยุ่ง มันยังไม่ได้ support ขนาดนั้นเนาะไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ว่า ในเมื่อมันมีสาย Lightning to Type C อย่างเงี้ยมันก็น่าจะทำให้ support กัน อันนี้ก็เป็นข้อติอย่างหนึ่งซึ่ง GoPro 10 เองก็คงเป็นอาการเดียวกัน ยังไงเลยคาดหวังว่ามันใช้สาย Lightning ได้เลยนะ แต่ถ้าอยากใช้ไม่ยากครับ ก็ถึงที่ผมบอกคือหาสาย Lightning to Type A Type A ก็เป็น USB ปกติอะครับ แล้วก็เสียบต่อเข้ากับสายที่แถมมากับ GoPro ได้ ใช้ได้เหมือนกัน ต่อมา ดำน้ำลึกขึ้น กล้องแข็งแรงขึ้น เหมือนเขาซีลกันน้ำดีขึ้น จาก3จากไม่แน่ใจว่าจาก 25 feet เป็น 30 feet ประมาณนี้เพิ่มมาประมาณนึงซึ่งก็โอเค แล้วก็ปกตินะ ส่วนใหญ่เราลงน้ำเนี่ยเราก็จะซื้อเคสกันน้ำใส่กันอยู่แล้วเพื่อความสบายใจ <laughs> เอาตรงเลยเพื่อความสบายใจกันเนาะ ส่วนอย่างอื่นครับที่เป็นพวก Media Mod Max Lens Mod ทุกอย่างยัง compatible กับ GoPro 10 เหมือนเดิมก็คือคนที่มีอุปกรณ์พวกนี้ใน GoPro 9 ใส่กับ 10 ก็ยังได้ ส่วน Max Lens Mod เองตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ถ้ามี GoPro 10 คุณต้องรอเดือนประมาณเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้มันใช้งานได้ แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งตัว Max Lens Mod เนี่ย ใน GoPro 9 เนี่ยถ้าคุณใส่ Max Lens Mod ปุ๊บ คุณจะถูก limit ความละเอียดอยู่ที่ 2.7K ซึ่งทีเนี้ย GoPro 10 มันยังไม่เปิดให้ใช้งาน เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าพอมันเปิดแล้วมันจะเปิดที่ 4K ได้ไหม ซึ่ง ถ้ามันเปิดที่ 4K แล้วใช้ Media Mod Max ได้เนี่ย แล้วก็เป็น Horizon Leveling เนี่ย คือดีงามมาก ตอนที่มันเป็น 2.7K ไง มันพอมันถ่าย 2.7K เนี่ย มันเอาไป post production ลำบากนะ เวลาคนที่เขาทำงาน production มันจะรู้สึกว่า มันตึงๆมือหน่อย มันจะไม่ชัดมากอะไรเงี้ย มันจะแบบ ประมาณนึงอ่ะ <laughs> จะรู้สึกได้ว่าแบบตึงๆมืออ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ต่อไประบบ live streaming ก็คือมันสามารถไลฟ์ Facebook ไลฟ์ YouTube ได้เนาะ แต่ทีเนี้ยเวลาเราเปิดโหมดไลฟ์เนี่ย ตัวที่เป็น Hyper Smooth มันจะไม่ทำงานนะเป็น GoPro 9 ที่ GoPro 10 Hyper Smooth ทำงานที่โหมดไลฟ์แล้ว อย่างสมมติคุณขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ปุ๊บแล้วคุณไลฟ์สด แต่ถ้าเกิดมันไม่มีกันสั่นช่วยเนี่ย โยกเป็นเจ้าเลยครับตอนนี้กันสั่นเปิดที่ live mode ได้แล้วนะ สมมติคุณขึ้นเขาค้อคุณจะไลฟ์วิดีโอ คุณก็ไลฟ์ปุ๊บ แล้วก็เอากล้องติดหน้าหมวกแล้วก็ ทีนี้ดีเลย ก็คือไลฟ์สดแบบ มีการสั่นได้แล้ว Time Lapse กับ Night Lapse 3.0 นะก็คือมัน performance ของ GoPro 10 เนี่ย ถ่ายกลางคืนดีขึ้น noise น้อยลงเขาจัดการ noise ดีขึ้น เพราะด้วย CPU ใหม่ที่ลด noise ได้เยอะขึ้น ส่วนตัวเซนเซอร์ยังเท่าเดิมนะ ยังไม่เซนเซอร์ยังไม่เป็น 1 นิ้ว ถ้าเซนเซอร์ 1 นิ้วต้องไปInstax 360 1R นั้นเซนเซอร์ 1 นิ้วนั่นคือชัดกลางคืนคือดีกว่ามาก แล้วก็การสั่นกลางคืนจะดีกว่า ซึ่ง GoPro 10 เนี่ยมีคน test แล้วว่าการสั่นตอนกลางคืนเนี่ยยังไงก็ยังตุ่นเหมือนเดิม คือพอมันกลางคืนปุ๊บเนี่ยระบบการสั่นของ GoPro มันทำงานด้วยซอฟต์แวร์ มันทำงานด้วยซอฟต์แวร์ปุ๊บ มันก็ต้องทำการประมวลผลภาพ ทีนี้พอภาพมันไม่เห็นภาพว่าอะไรอยู่ตรงไหน มันก็ประมวลผลไม่ได้ว่าจะให้มันตั้งมันตรงอะไรยังไง มันก็จะมีความไม่แน่นอนในการถ่ายตอนกลางคืน คือตอนกลางคืนจะเป็นอะไรที่ GoPro ไม่เฉิดฉาย GoPro ไม่เฉิดฉายตอนกลางคืน กลางคืน GoPro ใช้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตอนกลางคืน ใช้ได้ถ่ายรูปได้ มี Night Mode ได้ถ่ายได้ แต่ว่าวิดีโอตอนกลางคืนจะไม่ค่อยเฉิดฉาย จะรู้สึกว่ามัน มันยังไม่ครอบคลุมส่วนนั้น ซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปเขาเคยทำไอ้ Media Mod ที่มันมีไฟติดกล้องข้างบนขึ้นมาใช้ เพื่อให้มันถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้นนั่นแหละ นี่อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาบอกว่า smoother playback from front LCD ถูกต้องครับ หน้าจอมันเล่นภาพได้ smooth ขึ้นเพราะที่ผมบอกไปแล้วนั่นเองคือ GPU CP GP2 เนี่ยมันเพิ่มพลังให้มากจริงๆ แล้วก็ touch screen มัน responsive ดีขึ้นอย่างมากเลย ฟังก์ชันใหม่ใหม่หนึ่งคือ Live Burst Live Burst ก็เหมือนถ้าเป็น iPhone ก็จะเป็น Live Photo เนาะที่แบบเราถ่ายรูปหนึ่งรูปแชะแล้วมันเป็น moment นั้นทั้ง moment แล้วเราก็มาเลือกได้ว่าจะเอาจังหวะไหนคือ Live Photo แต่ว่าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านนะมันจะ drop ลงไปเพราะว่ามันคือการถ่ายวิดีโอ มันคือการถ่ายวิดีโอนะปุ๊บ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  แล้วก็เอามา crop ลงนั่นเอง แล้วนี่มาดูถึงรายละเอียดกันดีกว่าบ้างว่าหน้าตามันแตกต่างขนาดไหนเดี๋ยวดูในจอที่ผมจะขึ้นให้คุณได้ดูเลย ตอนนี้คือมันเหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยนโลโก้เป็นสีฟ้า <laughs> ไอ้จริงจริงจริงแล้วก็เขาบอกว่า 23.6 ล้านเมกะพิกเซลเซนเซอร์เมกะพิกเซลเยอะขึ้นนะแล้วก็ซ้ายปุ่มซ้ายเหมือนเดิม ตำแหน่งวางเอาละเนี่ยผมเบื่อมากเลย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวว่ากันนี่ touch screen เหมือนเดิม จอเท่าเดิมเลย แล้วก็ไฟสัญญาณเหมือนเดิม นี่ไอ้ฝาข้างมหาภัยนี่ ฝาข้างมหาภัย ฝาเดียวนี่ครบทุกอย่างเลยครับผม แบตเตอรี่ ช่องชาร์จ SD card อยู่ช่องเดียวกัน ทีนี้ <laughs> บางทีอยากใช้ช่องอะแต่ว่าไม่เอาให้แบตมันโผล่อย่างเงี้ยก็ต้องหาคุณก็ต้องหาฝา after market ที่ผมเคยบอกไปเล่าให้ฟังว่า มีขายครับฝา after market แต่ทำไมต้องมาหาซื้อด้วยในเมื่อว่า ถ้าคุณทำให้มันอยู่คนละฝั่งกันมันก็จบเนี่ยต้องหาฝาอย่างนี้มาใช้เนี่ยให้มันมีรูข้างๆอ่ะบางคนเขาใช้ใบชาร์จไปไงหรือว่า ต่อไมค์แยกเพราะว่าต้องการ performance ไมค์ที่สูงอ่ะบางทีมันก็ต้องใช้เนาะเพราะว่าบางทีสถานการณ์ที่แบบคนเยอะๆจริงๆอ่ะยังไงไมค์ GoPro มันเก็บ ambient รอบๆเนี่ยเราต้องการเก็บแค่ตรงข้างหน้าต้องการไมค์ติดปกหรือว่า ไมค์ที่มันเก็บเสียงเฉพาะเราคนเดียวเงี้ยเราก็ต้องใช้ไมค์เสริมแยกเนาะข้างล่างเหมือนเดิม เป็นฐานแบบเหมือนเดิม floating เหมือนเดิมก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นฐานในตัวเองอ่ะไม่ต้องมีตัวยึดเหมือนตัว GoPro 7 เนาะหมดแล้วหน้าตาเดิม feel ประมาณไหนครับ feel มันประมาณนี้ครับ เห็นภาพปะ ประมาณนี้ <laughs> GoPro 9 GoPro 10 ประมาณนี้ประมาณนี้ตอนเล่นเราเล่นเราเล่น แล้วก็ปิดท้ายด้วยราคานะครับเขาเปิดตัวมาที่เมืองนอกอยู่ที่ 499 เหรียญ99 เซนต์หรือประมาณตีเป็นเงินไทยผมคูณแล้วประมาณ 16,500 บาท ซึ่งแพงกว่า GoPro 9 อยู่ที่ 50 เหรียญ ก็คือประมาณ 1,500 ที่แพงกว่าเดิมขึ้นมา ซึ่งราคาเปิดตัวในไทยผมเดาว่าประมาณ 16,500 บาท ราคา Official เนาะ หรืออาจจะขึ้นไปถึง 17,500 บาท แต่ทางนั้นทางนี้ยังไม่ชัวร์นะ ผมเป็นราคาคาดเดา ผมยังไม่เห็นร้านไหนให้จองหรือว่าเขาให้จองแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเขาให้จองเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้หน้าจอไว้ให้แล้วกันอ่ะทั้งหมดแล้วครับกับรายละเอียดของ GoPro 10 ที่ผมว่าไปว่ามีอะไรต่างกับ GoPro 9 บ้างทีนี้น่าซื้อไหม คนใช้ 9 อยู่แล้วอาจจะไม่ว้าวอยากไป 10 เท่าไหร่ แต่คนที่อยู่ที่ 7 8 6 7 8 น่าย้ายไป 10 ด้วยอะไรที่หลายๆอย่างเนาะอย่างตัว 8 เนี่ยหน้าเลนส์เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยรู้เรื่องนะว่าเวลามันหล่นมันอะไรขึ้นมาแล้วมันจอมันร้าวอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนหน้าเลนส์นะครับเปลี่ยนกล้องอย่างเดียวเลย แล้วก็ถ้าเป็น GoPro 7 เองมันก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วมันแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าถ้าเกิดว่า จำเป็นต้องใช้งานในแง่ของ production หรือว่า ท่องเที่ยวที่แบบ อาจจะแบบ เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อยากให้เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่ามันก็เริ่ม out of date ไปแล้วเนาะถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อยู่แต่ฟีเจอร์อะไรหลายอย่างคุณอาจจะไม่ได้แล้วแล้วก็เรื่องอัปเดตเรื่องอะไรก็เดี๋ยวจวนๆแล้วแบตเตอรี่เองก็เริ่มแล้วนะ7ตัว7กับ6 6 7 8เนี่ยแบตเตอรี่มันใช้ร่วมกันได้จริงแต่ว่าคิดว่า after market อีกหน่อยก็คงจะเริ่มหายไปเรื่อยๆแต่ยังไงผมว่ามันก็ยังอยู่ในตลาดได้นานกว่ากล้องยี่ห้ออื่น ยังไงมันเป็นของ mainstream ครับ GoPro คิดว่า ต่อให้มันเก่าขนาดไหนเนี่ย7 6 5แบตเตอรี่ยังหาซื้อได้อุปกรณ์เสริมหาซื้อได้แน่นอนแล้วก็อะไหล่ส่วนเรื่องอะไหล่ซ่อมเนี่ยผมไม่ชัวร์พวกฝาหน้าอะไรพวกเนี้ย คิดว่า after market ก็ยังมีขายอยู่เรื่อยๆครับทั้งพวกฝาข้างพวกอะไหล่ซ่อมอะไรที่แบบไม่ได้ซ่อมข้างในนะคือแกะซ่อมข้างในมันก็เรื่องใหญ่เรื่องนึงแหละแต่ถ้าเกิดถามว่ารอบๆตัวผมว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่ ซึ่งน่าซื้อไหมผมคิดว่าน่าซื้อถ้าคุณไม่ได้ถือ9ในมือน่าซื้อเลยแต่ถ้าคุณมี9อยู่ในมือซื้ออีกตัวมาเป็นเทียบเคียงหรือว่าอัปเกรดขึ้นไปก็สำหรับคนที่คิดว่าจะจริงจัง production จริงๆอย่างผมคิดว่าผมน่าสนใจ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะหามาลองให้ดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าอย่างว่าเนาะผมถ่ายวิดีโอตลอดทุกวันเราทำ production มันก็ต้องใช้พวกอะไรที่อัปเดตหน่อยแล้วก็ GoPro เองก็เป็นเหมือนของติดตัวอย่างหนึ่งที่ผมขับมอเตอร์ไซค์มันก็ใช้ตลอดทีนี้ จริงๆก็ มันก็ไม่ต่างเยอะนะอย่างผมขับมอเตอร์ไซค์ก็แค่ถ่ายคลิปไปวันๆไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเกิดซื้อ10ได้ก็ซื้อแต่ถ้า มันดูแล้วเปิดตัวมันราคาดุร้ายก็อาจจะยัง <laughs> ยังไงถ้าเกิดมีโอกาสจะหามารีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นเหมือนว่าสรุปไฮไลท์ให้ฟังแล้วกันเพราะมันก็ไม่สั้นนะเกือบ 15-20 นาทีแล้ว ก็ยังไงก็ลองตัดสินใจดู ก็แนะนำว่ารอดูราคาเปิดตัวก่อนครับแล้วก็ของยังไงก็คิดว่า น่าสนใจใช้ได้ถือว่าไม่ว้าวมากอารมณ์เหมือน iPhone 12 iPhone 13 ประมาณกันก็เป็นการอัปเกรดภายในที่ดีขึ้นซึ่งที่ผมว้าวจริงๆคือ CPU นั่นแหละที่ผมบอกไปแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ยังไงลองสนใจดูครับอยากได้ไม่อยากได้อยากซื้อไม่อยากซื้อยังไงลองคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปว่าคิดเห็นยังไงกันอย่างว่าคุณรู้สึกยังไงกับ GoPro 10 ที่เปิดตัวมาในปีนี้ อย่างที่ผมบอกอะประมาณเดือนนี้ทุกปีมันจะเปิดประมาณเดือนนี้ <laughs> เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าในคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวผมตอบทุกคนที่มาคอมเมนต์ พยายามตอบให้เร็วที่สุดแล้วก็ รายละเอียดเยอะที่สุดถามคำถามเพิ่มได้นะครับหรือว่าใครมี ความคิดเห็นเขาเรียกว่า ข้อมูลเพิ่มเติมก็ใส่ให้ผมหน่อยหรือว่ายังไงประมาณนี้หรือผมมาพูดอะไรผิดนะยังไงลองช่วย ยังไงเราลองช่วยกันดูเป็น community ดีๆต่อกันแล้วกันเนาะเพื่อคนผ่านๆมาเขาได้อ่านกันยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ